ครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel อีกหนึ่งวันอีกนะครับ นี่พามาเที่ยวฝายแถวบ้านนะครับ นี่ถือว่าน้ำเบาบางลงเยอะเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ยังถือว่าแรงนะครับ ก็ไม่มีถ่ายนะครับ ก็จะถ่ายจนกว่าจะไม่มีน้ำให้ดูนะครับ ไม่มีน้ำล้นฝายให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ พวกหญ้าพวกเศษวัชพืชก็จะเยอะหน่อยนะครับ ธรรมชาติของฝายนะครับ นี่ครับ น้ำก็จะล้นฝายประมาณนี้นะครับ เมื่อวานที่ผมมาถ่ายคลิปก็ น้ำก็จะเยอะกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้ถือว่าล้นออกไปเยอะนะครับ น้ำบางมากครับ พวกเศษวัชพืชตรงนี้ก็โดนกวาดมาเลยนะครับ เพื่อให้น้ำไหลสะดวกนะครับ นี่ครับ บรรยากาศสวยๆนะครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศตรงนี้ก็ครึ้มนะครับ ครึ้ม ครึ้มเหมือนฝนจะตกนะครับ ก็ทราบมาว่า หลังจากนี้ก็พายุก็จะมาอีกลูกหนึ่งนะครับ พายุก็จะมาเพิ่มอีกนะครับ แต่ว่าตรงหน้าข้างหน้านั้น รู้สึกว่าจะยังมีแดดนะครับมีแดด กล้องคงไม่เห็นนะข้างหน้านู่นนะครับมีแดดอยู่ เหมือนแดดมาลักษณะเหมือนจะแบบมาแบบปกตินะครับ แต่ว่าตรงนี้ครึ้มนะครับตรงนี้ครึ้ม นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศฝายนะครับ ครับน้ำก็จะล้นไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศน้ำไหลคร่าวๆนะครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ